เจริญสุขท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้จะพูดถึงเรื่องอ้อนวอนแล้วได้อะไร การอ้อนวอนบวงสรวงบูชา กับการอธิษฐานแตกต่างกันนะ ถ้าเราไปอ้อนวอนบวงสรวงบูชา แปลว่าเราขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่เรามองไม่เห็นตัวตนเนี่ยมาช่วย เพราะว่าเราอ่อนแอและจิตใจของเราขณะนั้น เราไม่สามารถจะพึ่งพาอาศัยตัวเองได้ ลำพังจิตของเราเนี่ยอ่อนกำลังเหลือเกิน เราก็อ้อนวอนบวงสรวงบูชา ไปกราบไหว้หลวงปู่หลวงพ่อ ต้นไม้ใหญ่ หรืออาจจะพระเครื่องก็อ้อนวอนบวงสรวงบูชาเพื่อให้เกิดกำลังใจขึ้นมา ทหารที่ออกรบ ก็หวั่นใจอยู่ว่าจะถูกข้าศึกยิงถูกระเบิด หรืออาจจะตายในสนามรบด้วยวิธีใดวิธีหนึ่ง ก็อ้อนวอนบวงสรวงบูชาว่าหลวงปู่หลวงพ่อช่วยหน่อย ลูกอยู่ในภาวะวิกฤตแล้วศึกสงครามประชิดเข้ามา ส่วนคำอธิษฐานนั้นจะแตกต่างกัน เราไปอธิษฐานต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ว่าเราจะตั้งใจทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ ทุกวันเราอธิษฐานเป็นข้อๆเลยว่าเราจะประพฤติปฏิบัติตนเองเป็นคนดีอย่างไรบ้าง เป็นการเสริมกำลังใจให้เราสามารถทำในสิ่งที่เราอยากจะทำได้ แปลว่าลงมือทำเอง อ้อนวอนเนี่ยให้คนอื่นช่วยนะ ให้อำนาจนอก อำนาจพิเศษมาช่วย แต่ว่าอธิษฐาน คือเราต้องลงมือทำเอง ฉะนั้นหลักพระพุทธศาสนาของเราจึงเน้นการอธิษฐานบารมีเนี่ยสร้างอธิษฐานบารมีขึ้นมาด้วยการไปตั้งสัจจะปฏิญาณ ว่าเราจะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เช่นเราเข้าไปในโบสถ์ โบสถ์ก็มีพระพุทธรูปสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ต่อหน้า แทนที่เราจะบวงสรวงอ้อนวอนเราก็ตั้งจิตอธิษฐานซะ พออธิษฐานเสร็จแล้วเนี่ยกำลังใจมันจะเกิดขึ้นมาทันทีเลย อย่างเช่นที่สุโขทัย หลวงพ่ออัจนะ อัจนะเนี่ยเป็นพระพูดได้ เป็นพระพูดได้ เวลาทหารจะออกรบพระเจ้าแผ่นดินก็จะพาไปกราบขอศีลขอพร พระก็จะให้ศีลให้พร ก็คือมีคนแอบขึ้นไปตะโกนเสียงดังๆ ลงมาจากข้างบน เสร็จแล้วคนก็จะได้กำลังใจทหารก็จะฮึกเหิม ท่านทั้งหลายลองคิดดูก็แล้วกันว่า แรงอธิษฐานจะเกิดขึ้น มากน้อยเพียงไรเพราะมีพระศักดิ์สิทธิ์อยู่ต่อหน้า เป็นประธานในการ ประจักษ์พยานในการออกรบเพื่อรักษาประเทศชาติบ้านเมืองให้เกิดความปลอดภัย ส่วนพระเครื่อง ก็ให้คอไป แต่ว่ากำลังใจก็ต้องเกิดขึ้นทั้งสองด้าน คือเราต้องออกแรง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ออกแรงตัวเราเองก็ต้องออกแรง แต่สิ่งสำคัญที่สุดไม่มีอะไรเกินการลงมือทำเองเรียกว่าอธิษฐานบารมีเพราะฉะนั้น ขอให้เราทั้งหลายซึ่ง ได้ทำหน้าที่ต่างๆอยู่ในขณะนี้โปรด สร้างแรงอธิษฐานให้เกิดขึ้น ด้วยตัวเราเองไปขอพรหลวงพ่อโสธรหลวงพ่อร5แล้วอย่าลืม ว่าท่านจะประสิทธิ์ประสาทความสำเร็จให้เราเข้าสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้ เราต้องอ่านหนังสืออย่างหนักเช่นเดียวกัน ขอเจริญพร